ได้เวลากินข้าวคือเก่าแล้วพี่น้อง จักรีศรีนคร แต่งพระเขาเรียบร้อย
มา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 
เออมามามาสังคมยอดนิยมจักรีศรีนครกินข้าวอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีแฟนเพลงเขาเนี่ย สวัสดีครับบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ย ผู้มันถามเบิ่ง
เลิกเลิกเลิกจะด้วยจะด้วย
คำเขาอยู่กับมีเนาะ จะโดยจะโดย ไอ้ยังก็ คันมัน อีนี่ก็สิบาย
โฮบาย
หัวบายอ่ะมา เขมิ้นจะโดย
สวยจะด้วย
เสือจะโดย พูดถึงว่าถ้ากินน้ำก็
เนาะ
ทั้งซัวกับจีเดีย เขมิ้นก็สตึก <laughs> มันสตึกไว้ล่ำเลย
เอาสติ๊กกับอยู่บุรีรัมย์ตัวสติ๊กสติ๊กไปอยู่ศรีสะเกษเด้อ
มันเก่าไปน้อง แซ่บคือเก่าเรามันนี่โอ้ยพี่ ทอด น่องไก่อกไก่ แซ่บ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  ว่าสิได้ไปงานไปการก็คือยัง มีแต่ว่ายังจัดบ่ทันได้อยู่มันแนวได้เนาะ ล็อกอเนาะจักรีศรีนคร
เจ้าภาพแถวหนองคายเป็นจังไหนเนาะเห็นคลิปนี้โทรหาเลยเด้อ ใจคิดจะขอมอยู่เด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
เขาก็ยังจัดอยู่ จัดได้อยู่หรอกเป็นบางหมองบางหมองก็คือว่าล่ะ แต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นว่า บัดทั้งกรุงเทพฯเพิ่นโทรมา จัดได้อยู่มันมีงบน้อยนึกว่าจะอยู่ใกล้ๆว่าซั่น บ่ได้จัดใหญ่ซั่นมาก็ย้านบ่คุ้มค่าน้ำมันว่าซั่น แถวนี้เพิ่นว่าเอ้ากำลังบ่ให้ตั้งโต๊ะว่าซั่นโทรหากันบางนึง
เออ
หัวแนวใดบ่ให้ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะก็บ่ได้ว่าซั่น
นี่ได้แต่ภาคกลางบ่ ได้อีสานบ่ให้ติ
<laughs> ตั้งโต๊ะจีนบ่ได้ก็เลยกินข้าวอันนี้ก่อน ปัญหาก็เอิ้นโต๊ะจีนสิได้ไป <laughs> ช่วง รอบบ่ายรอบค่ำๆจำปลาแดกหาก่อน
จำเจ้าจำเจ้าไปเรียกก่อนจำเจ้าไปเรียกหาก่อนมื้อนี้
แนวได้ รัฐบาลก็สิก็สิให้น้อยแท้ถ้ามานั่งร้องก็ให้ไปหาคนพ่อ โต๊ะจีนก็ให้ ยังเพิ่นว่าสิมา ห้าสิบคนบ่ โอ้คือให้น้อยแท้เนาะ จังไดก็ได้กินได้ร่วมผ้ากันแล้ว
เจ้าภาพสิบ่ขาดทุนบ่
อืม แต่มีโรคมีภัยก็ หาคนมันก็ติดกันคือเก่าตัวเนาะ มันว่า
มันผู้เดียวติดมันจะมาแล้วผ่านมันก็ติดน้ำไม่ได้ว่าถึงปานนั้นดอก
อืมมันสิติดเนาะ มันบอกให้จัดก็อย่าจัดไปเลยซะ
เออ นี่คิดต่ออันไหนก็ได้
อืมในตลาดก็จังหายางหรือหลายหรือหลายอยู่ คือบ่เห็นว่าหยัง
เสียกฟางเอาขาโอ้ยใกล้สวัสดบ้านเขาแล้วเนี่ย
<laughs> ตายตายตาย
เออจำเจ้าประแดกเนี่ย
ก็เลยกลายเป็นแบบว่า สองปีเต็มๆเราก็เนาะเอ้ยต้น แฟนเพียงทั้งบ้าน จักรีศรีนครเราก็เนาะสองปีเต็มๆบ่เป็นไข้เลยทีนี้ แต่เป็นไข้ปุ๊บก็หาว่าเป็นอันนั้นเนาะบ่ต้องกล่าวถึงอืม
คักโพดแล้ว
เมื่อวานเนี่ยไปหาหมอ ไปหาตรวจร่างกายของสินะเขาว่า เป็นมีโรคมีภัยบอกว่าบ่แล้ว มาตรวจมันมันแข็งแรงทำไรอ่ะ <laughs> พอสองปีเต็มๆบ่เคยเป็นไข้จักเดือนนะบ่เคย เป็นไข้เป็นไออ่ะ
จะกี่พัดแต่เกิดมา
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยนอนโรงพยาบาลอยู่เทื่อเดียว รถล้มเดี๋ยวหรอก รถล้มยังได้เข้า
อืม ก็เลยว่าเออดีเนาะ ยุคนี้คนบ่เป็นบ่เป็นไข้เป็นหนาว ดีดีดีไปใส่ก็ใส่แต่หน้ากากบ่ต้องเป็นไข้เป็นหนาว
เป็น เป็นเป็นบ่ได้เป็นบ่ได้
อืมเป็นก็หาก็เขาว่าบักกะเดียวโลด
เป็นไหม <laughs> ปฏิจับไปขังเลยดิ
อืม เป็นไข้บ่ได้ พี่น้องเอ้ย คนไทยยุคนี้ เป็นไข้เขาจับไปให้อยู่ผู้เดียว ไปขังไว้พร้อม <laughs>
เจ้าหน่อยเจ้าประเดี๋ยวบอกเขาเท่าเนี่ย
อืม จับจับจับ
ประเดี๋ยวพูดหิมะจะใส่เนี่ยวะเปิดฝาเห็นในตู้เย็นบ้าง
อืม โอ้
ไม่ได้เบิ่งจังเถื่อ
อืม
มันเคยเนี่ยมาให้ว่าจะดูดมั้ง
นี่บ่ โอ้ยมันก็แสบหมดแล้วแน่เลยเนาะ
อืมเอาท่าอยู่เอานี่คุยเอาแจก
จำเครื่อง
เออ เอาไว้เสียเจ๊แล้วตัวนี้
กินเอาเนี่ยมัน ว่างโดนแล้วมันสิ ซับอีก
ตัวนี้เก็บเก็บมาว่านี่ตัวนี้
บ่พูดถึงว่า
ว่ามันไงพูดบ่
เออ เป็นสิ่งงามเห็น
เฮ้ยสิอายเป็นอยู่หรือ
<laughs> โอ้แซ่บแซ่บอยู่เจ็บ
พี่จังพี่จังมากกินข้าวนี้ว่ะ
หน่อยไปก่อน <laughs>
อ่ะมาหน่อย
โอ้ยกินข้าวในกันเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าข้าวเช้า
สาวแข็งแรงครับสาวแข็งแรง
อืม กินยังไงก็แซ่บ
เนี่ยจีฟ้ากินฟ้าเหยียบน้ำกรดหยาดฝนมา
อืม
เพิ่นยังว่ามื้อนี้ทั่วประเทศเขาเดินนักเด้อมื้อนี้
แต่มื้อใดมาแนวนี้บ่ตก <laughs>
ย่านบ่ว่าจังซั่นนะนี่
ไป อืม
เมื่อคืนนี่ลมบางอย่างเบิดคืนเลย
อืม
จนตีสี่ลมมื้อเช้านี่
อืม
ว่าสิบ่ได้ยางกันว่าเอาบ่เนาะแต่ตัดใจกัดแขวเซ่ๆเด้
บ่ตกอากาศดีตัวนี้ฝนมันจะจันห้องอยู่ไกลๆลมวิวๆยังจะจันแต่ห้องไกลๆ
บัดเพิ่นสิมาบ่มีปีมีคุยนะคือยากบ่เดียว
อืม
เจ้าแกงเสร็จใส่ปลาดุกหน่อยคือเข้าท่าอยู่กินยามใดกันเนาะอืม
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
ว่า
เจ้าภาพได้สิโทรมาก็โทรเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังกินข้าวอยู่ หันหน้าแฟนเพลงให้มึงข้าก่อน ว่าสิได้ไปโต๊ะจีน เพราะยังตั้งโต๊ะบ่ทันได้อยู่ว่าซั่น <laughs> แนวใด
อืม
ตายตายตาย ช่วงสงกรานต์ วันที่สองวันที่แปดวันที่สิบวันที่เอ็ด สิบห้าสิบแปดสิบเก้ายังไง
นี่ปี ปีกายปีที่แล้วเขาเขาบ่ให้จัดกันนี่เนาะ
พี่กายกับบ่ได้
อืมเมื่อ
สองปีเต็มเต็ม
ถ้าน้ำก็บ่ได้
อืม แล้วก็งึดแต่ว่า ซุมื้อฝันว่า ตลาดตะลี่ คนย่างได้มาซื้อของจะได้ก็บ่ว่าหยังแฮ่งดี
อืม
มันจัดงาน สิร้องเพลงพันเอาคือบ่ให้ บ่ให้จัดพันนะ บ่ให้นั่งบ่ให้จัดเลย อืมแนวใด
งึดงึด
มันเป็นงึดคึด จิตเอาเด้อพี่
บ่ให้ฟังบ่ให้ฟังลำอยู่บ้านไผบ้านมันเพิ่นบ่หมอลำก็ขึ้นลำอยู่พูนออกหอระฆัง
อืม เหมือนว่าคนร้องเพลงมันออกเสียงเนาะเสียงมันดังไกลมันสิไปหาติดหมู่ติดพวก <laughs> โลกไป สามสี่กิโลได้ยินเสียงว่าต้องห่างกว่านี้เนี่ย
ไปไปตามนั้นดิ
อืม มาในเสียง
เออ เอามาขวดินะโลกไปใจบ้านน
อืม เฮ็ดให้แข็งแรงขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยนะ ออกกำลังกายอยู่ในป่าเสมอ สวนยาง ไข้ก็บ่ได้ว่าซั่น น้ำมูกไหลไอมันบ่ได้ว่าซั่นจับไปขัง
จะกี่ยากแต่ละมือนี่ห้วยเพราะว่าตั้งแต่จากจันทร์ฮอดสีเกตเด้อครับเด้อแต่ละมือ
อุ้ยลบไปลบมามัน สองพันกิโล <laughs> ตั้งแต่เที่ยงคืน ฮอด
เก้าโมงครับอืม
เก้าโมงเช้า ย่างอย่าไว้ไว้ลบไปลบมา โถโถ
เดี๋ยวจะหน่อยก็ไปยากอีกนะเดี๋ยว
อืม
ลูกเขาใกล้ได้ก็ให้มันรู้ไปเนี่ย
อืม ยุคหากินลำบากพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเพิ่นมี แนวอยู่แนวกินมีเงินทองมันก็พออยู่ได้ แต่ผู้ใด
ไม่อยากเบิดลอตเตอรี่ไม่ขาดลอตเตอรี่ก็ยากครับจมแล้วเบิดแล้วบ่ได้ได้ห้อง
อืม บ่ว่าแต่แม่ค้าหยังอะคือกันหมด บางคนก็ ทุ่มเทกับครอบครัวจน หมดเนื้อหมดเตือกว่ามีให้ไม่น่าก็ขายอยากให้ลูกเรียน ผลสุดท้ายก็มาเจอปัญหาแนวนี้ที่มัน
เอ๋บ้าง
อืมอิหยังก็บ่ยั่งพี่น้องเอ้ย
ไปบวชแล้วบาทเนี่ย
อืม บัดเรียนมาสูงๆหลายเขาก็สิจับไปฆ่าอีกครับว่า ความรู้สูงเกิน <laughs> บ่แม่นแนวใดเนี่ย